กัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยสามารถสั่งการเรือ Queen Anne's Revenge โดยใช้ดาบของเขานะครับราวกับว่าเรือเนี่ยมีชีวิตและพร้อมที่จะรับคำสั่งของเขาทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ซึ่งไอ้ดาบที่เขาใช้สั่งงานเรือเนี่ยนะครับมันก็คือดาบแห่งไททันนั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมบัติโจรสลัดในตำนานนะครับโอ้โห
กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผม Nick ครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหลอนดูดินะครับสัปดาห์นี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะกลับมาอยู่ที่จักรวาลของ Pirates of the Caribbean อีกครั้งนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้น EP ที่ 5 นะครับที่ผมพูดถึงเรื่องของกัปตันแบล็คเบียร์ดนั่นเองนะครับและก็ใน EP ที่ 4 เนี่ยผมก็มีการพูดถึงเรื่องราวของเรือ Flying Dutchman นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยนะเนี่ยตัวไอข้างบนนี้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะและเรื่องราวของกัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากครับในหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean เนี่ยนะครับเอาละก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของกัปตันแบล็คเบียร์ดนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะทุกคนกดติดตามเลยทุกคนเป้าหมายของช่องดูดิก็คือ 100,000 sub ภายในปีนี้นะครับช่วยกันนะทุกคนนะปุ่ม Subscribe ปุ่มแชร์ปุ่มไลค์มันจะไม่มีความหมายเลยครับถ้าเพื่อนๆไม่กดแต่ถ้าเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครีเอเตอร์คนใดก็ตามนะทุกคนมันจะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆครับที่ทำให้เขาทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคนเอาละเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของกัปตันแบล็คเบียร์ดกันเลยดีกว่าเอาละครับสำหรับกัปตันแบล็คเบียร์ดนะทุกคนที่เรารู้จักกันในหนังเนี่ยนะครับเขาเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับผมซึ่งก็ได้มีการบันทึกในประวัติศาสตร์มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเขานะทุกคนซึ่งตำนานของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช 1680 ถึง 1718 นะครับต้องบอกว่ากัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยเขาเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆครับโดยชื่อจริงของเขาก่อนที่จะได้รับฉายาว่ากัปตันแบล็คเบียร์ดที่เรารู้จักกันนะครับเขามีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ทีชครับผมแต่เราก็จะรู้จักกันดีในนามของแบล็คเบียร์ดหรือจอมโจรสลัดเคราดำนั่นเองครับผมแบล็คเบียร์ดเนี่ยเป็นโจรสลัดสัญชาติอังกฤษนะทุกคนที่ออกปล้นบริเวณทะเลแคริบเบียนครับและรอบๆบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอาณานิคมอเมริกาครับซึ่งรวมถึงแถบมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยนะครับแม้ว่าเรื่องราวปูมหลังก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นแบล็คเบียร์ดจอมโจรสลัดเคราดำเนี่ยทุกคนจะมีข้อมูลเพียงน้อยนิดก็ตามนะครับแต่ก็พอที่จะคาดเดาได้ครับว่าเขาน่าจะเกิดที่เมืองบริสตอลประเทศอังกฤษนะครับและเขาก็น่าจะเคยเป็นกะลาสีเรือในช่วงสงคราม Queen Anne's นะครับเหมือนกับชายหนุ่มวัยรุ่นทั่วๆไปในสมัยนั้นนะครับผมแต่ภายหลังสงครามเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปที่นิวโพวิเดนซ์ครับซึ่งอยู่ในหมู่เกาะบาฮามัสนะทุกคนเมื่อปีคริสตศักราช 1716 นั่นเองครับและตรงแถบนี้เองทุกคนก็เป็นที่อยู่ของกัปตันเบนจามินฮอนิโกลครับผมซึ่งกัปตันเบนจามินฮอนิโกลเนี่ยก็เป็นโจรสลัดนะครับในเวลานั้นโดยที่แบล็คเบียร์ดเนี่ยทุกคนก็ได้ขอเข้าร่วมกับกองกำลังของฮอนิโกลครับผมและระหว่างที่เขากำลังฝึกงานอยู่กับฮอนิโกลนะครับเขาก็ได้พบกับเพื่อนร่วมงานครับชื่อว่าสตีฟบอนเนตที่เป็นโจรสลัดเลื่องชื่ออีกคนหนึ่งนะครับผมโดยพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกตระเวนปล้นไปทั่วเลยนะครับและภายในเวลาไม่นานเนี่ยกองเรือของพวกเขาก็เติบโตและกลายเป็นกองเรือโจรสลัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วน่านน้ำแถบทะเลแคริบเบียนเลยครับทุกคนในระหว่างที่พวกเขาออกปล้นไปตามน่านน้ำต่างๆนะครับหัวหน้าโจรสลัดอย่างกัปตันฮอนิโก้เนี่ยทุกคนที่เคยเป็นอดีตโจรสลัดที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลนะครับเขาก็มักจะปล้นแต่เฉพาะเรือที่เป็นชาติศัตรูเก่าของประเทศตัวเองเท่านั้นนะครับเป็นเหตุทำให้ลูกเรือเนี่ยเริ่มไม่พอใจครับทุกคนกัปตันฮอนิโก้จึงจบปัญหาด้วยการขอแยกตัวออกไปครับและหันกลับไปขอรับการอภัยโทษแทนนั่นเองทุกคนหลังจากที่ฮอนิโก้แยกทางออกไปแล้วนะครับเอ็ดเวิร์ด ทีชหรือแบล็คเบียร์ดเนี่ยทุกคนเขาก็ยังคงยึดมั่นในอาชีพโจรอยู่ครับและเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองเรือโจรสลัดแทนที่กัปตันฮอนิโกนั่นเองครับผมเอาละครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่ากัปตันแบล็คเบียร์ดหรือจอมโจรสลัดเคราดำเนี่ยเขามีรูปลักษณะยังไงกันแน่นะครับเอาละครับจากคำบอกเล่าของพยานที่เคยพบเห็นกับกัปตันแบล็คเบียร์ดหรือจอมโจรสลัดเคราดำแบบตัวเป็นๆเนี่ยนะครับทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ากัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ครับมีไหล่กว้างสวมรองเท้าบูทยาวถึงเข่านะครับทุกคนแล้วจะชอบใส่เสื้อผ้าสีเข้มๆสวมหมวกทรงกว้างหรือบางครั้งเนี่ยก็จะสวมเสื้อคลุมยาวที่ทำจากผ้าไหมหรือผ้ากำมะหยี่ที่เป็นสีสดใสครับผมโดยแบล็คเบียร์ดเนี่ยจะพกอาวุธติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยครับเขาจะมีเข็มขัดนะครับทุกคนคาดปืนสั้นที่บรรจุดินปืนเอาไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมทั้งขึ้นนกค้างเอาไว้ถึง3กระบอกด้วยกันนะครับผมพร้อมด้วยมีดสั้นและดาบสั้นอีก2เล่มด้วยกันนะครับแต่ลักษณะเด่นที่สุดที่ทำให้ทุกคนจดจำเขาได้นะครับก็คือเครายาวดกดำครับผมเครายาวดกดำหนาทึบโดยที่เครานั้นนะครับเขาจะถักเป็นเปียเอาไว้ครับทุกคนแล้วก็ผูกริบบิ้นไว้ด้วยครับผมและสิ่งที่ทำให้เขาดูน่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับคือการที่เขาเนี่ยชอบเอาไส้ชนวนปืนใหญ่ครับผมจุ่มด้วยน้ำปูนครับแล้วเสียบไว้ใต้หนวดหรือบางครั้งเนี่ยก็จะเสียบไว้ในเคราของเขานะครับพร้อมกับจุดไฟเอาไว้ตลอดเวลาครับทุกคนซึ่งจะทำให้เกิดควันเนี่ยลอยวนเวียนรอบหัวของเขาอยู่ตลอดเวลาดูคล้ายกับเขาเป็นปีศาจยังไงอย่างนั้นเลยครับทุกคนแถมมันยังทำให้หนวดของเขาเนี่ยมีแสงแดงวาบแดงวาบอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกได้ว่าใครที่พบเห็นกัปตันแบล็คเบียร์ดตัวเป็นๆเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกที่เกรงกลัวต่ออำนาจของเขามากๆเลยแหละครับเอาละครับทุกคนหลังจากที่เขาได้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองเรือโจรสลัดนะครับเขาก็ได้พากองเรือของเขาเนี่ยออกปล้นไปทั่วน่านน้ำเหมือนเดิมครับผมและในการปล้นครั้งหนึ่งนะครับเขาได้ไปปล้นเรือค้าทาสของฝรั่งเศสครับที่ชื่อว่าคองคอร์ดครับผมหลังจากที่เขาปล้นสำเร็จนะครับทุกคนเขาก็ได้ยึดเรือลำนั้นครับมาเป็นของตัวเองนะครับผมพร้อมทั้งตั้งชื่อให้ใหม่ว่า Queen Anne's Revenge นั่นเองครับผม และเขาก็ได้ทำการ modify เรือลำนี้นะครับ ด้วยการยัดปืนใหญ่เข้าไปถึง 40 กระบอกครับทุกคน โอ้ นี่มันเป็นเรือรบที่เรียกว่ามีพลังในการทำลายล้างสูงมากๆเลยครับผม จนเรียกได้ว่าเรือ Queen Anne's Revenge เนี่ยนะครับเป็นพาหนะคู่ใจและเป็นเขี้ยวเล็บอันทรงพลังของเขาเลยล่ะครับทุกคน ซึ่งเราก็จะเคยเห็นในหนังเรื่อง Pirates of the Caribbean นะครับว่ากัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยสามารถสั่งการเรือ Queen Anne's Revenge โดยใช้ดาบของเขานะครับราวกับว่าเรือเนี่ยมีชีวิตและพร้อมที่จะรับคำสั่งของเขาทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ซึ่งไอ้ดาบที่เขาใช้สั่งงานเรือเนี่ยนะครับมันก็คือดาบแห่งไททันนั่นเองทุกคน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมบัติโจรสลัดในตำนานนะครับโอ้โห ซึ่งเรื่องราวของสมบัติโจรสลัดในตำนานเนี่ยทุกคน มันก็มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรีศูลของโพไซดอนนะ หรือว่าหัวใจของเดวิดโจนเนี่ยนะครับทุกคน เรียกได้ว่าถ้าใครได้ครอบครองสมบัติของโจรสลัดเนี่ย ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีอำนาจมากๆครับภายในท้องทะเลนะทุกคน เอาละแต่นั่นมันก็เป็นเพียงเรื่องราวที่อยู่ในหนังนะครับทุกคน เพราะในชีวิตจริงแล้วเนี่ยกัปตันแบล็คเบียร์ดเขาไม่ได้สามารถที่จะสั่งงานเรือได้อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยครับก็ได้รับฉายาอีกอันนึงเหมือนกันนะครับว่าจอมโจรสลัดไร้พ่ายนั่นเองครับ ไม่ว่าเขาไปปล้นที่ไหนหรือว่าเรือลำใดนะครับ ก็สามารถปล้นได้สำเร็จอย่างง่ายดายนะครับทุกคน แถมยังมีคำล่ำลืออีกนะครับว่าสมบัติของแบล็คเบียร์ดที่ปล้นมาได้เนี่ยมีมูลค่ามากมายมหาศาลเลยครับ และผมต้องบอกว่าสมบัติของแบล็คเบียร์ดเนี่ยยังไม่มีใครค้นพบด้วยนะครับผมโอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นความลับของท้องทะเลอยู่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เขานะครับได้เรือที่มีสมรรถนะสูงอย่าง Queen Anne's Revenge เนี่ยนะครับมาอยู่ในครอบครองแล้วเนี่ยเขาก็ได้ทำการปล้นไปทั่วน่านน้ำเลยครับจนทำให้ทางการอังกฤษเนี่ยเริ่มเพ่งเล็งแล้วก็ตามล่าตัวเขาอย่างจริงจังนะครับแต่เขาก็ไม่เคยเสียท่าให้กับทางการเลยนะจนเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มมีโจรสลัดเนี่ยเข้ามาร่วมกับกองเรือของเขาอีกจำนวนมากเลยครับจนกลายเป็นกองเรือโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผมและในช่วงเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช 1718 เนี่ยครับทุกคนแบล็คเบียร์ดเนี่ยน่าจะอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพโจรสลัดแล้วครับแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าทางการเริ่มตามล่าตัวเขาอย่างหนักเนี่ยนะครับทำให้แบล็คเบียร์ดเองเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วครับว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วครับเขาก็เลยพยายามที่จะหยุดเป็นโจรสลัดครับผมด้วยการแต่งงานกับสาวชาวไร่และหยุดออกเรือปล้นครับแต่ก็ทำได้ไม่นานนะครับทุกคนเพราะว่าความเป็นโจรเนี่ยมันสิงอยู่ในสายเลือดของเขาครับทำให้ในที่สุดเนี่ยเขาก็กลับมาเป็นโจรสลัดอีกครั้งครับผมแต่คราวนี้เนี่ยเขาได้แยกทางกับสตีฟบอนเน็ตแล้วนะครับแต่ได้พบผู้ร่วมทางใหม่ครับนามว่าชาวเวนครับที่ปากน้ำโอคาโครกครับผมว่ากันว่าแบล็คเบียร์ดและชาวเวนเนี่ยครับใช้เวลาหลายคืนนะครับพักอาศัยอยู่บริเวณใต้สุดของเกาะโอคาโครกครับพร้อมกับเหล่าโจรสลัดดังๆมากมายนะครับตัวอย่างเช่นอิสราเอลแฮนนะครับโรเบิร์ตดิวและก็คาริโกแจ็คนะครับแต่ไม่มีกัปตันแจ็คสเปโร่นะทุกคน <laughs> เอาละครับข่าวการรวมตัวของบรรดาโจรสลัดนี้เองนะครับทุกคนได้แว่วไปถึงหูผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนียครับชื่อว่าอเล็กซานเดอร์สปอตวูดครับผมทำให้สปอตวูดเนี่ยสั่งการให้เหล่าทหารเนี่ยนะครับจัดการล่าตัวแบล็คเบียร์ดโดยด่วนครับผมโดยสปอตวูดเนี่ยครับได้ใช้กลอุบายนะทุกคนหลอกล่อฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นอดีตลูกเรือของ Queen Anne's Revenge นะครับให้บอกที่อยู่ของแบล็คเบียร์ดจนสำเร็จครับผมเขาจึงได้วางแผนส่งกองกำลังข้ามชายแดนไปยังแคโรไลนาเหนือครับเพื่อจับกุมจอมโจรสลัดเคราดำแบล็คเบียร์ดเนี่ยครับและในวันที่ 17 พฤศจิกายนปีคริสตศักราช 1718 ครับเรือเอกเมนาร์ดพร้อมลูกน้องอีก 57 นายครับได้ล่องเรือไปตามแม่น้ำเจมส์อย่างช้าๆครับผมพร้อมทั้งส่งสายสืบเนี่ยออกตระเวนสืบข่าวหาที่อยู่ของแบล็คเบียร์ดครับและใช้เวลาเพียงไม่นานนะทุกคนกองเรือของเรือเอกเมนาร์ดเนี่ยก็ได้ไปพบกับพวกโจรสลัดครับทอดสมออยู่ที่ด้านในของเกาะโอคาโครกครับในช่วงเย็นของวันที่ 21 พฤศจิกายนปีคริสตศักราช 1718 ครับกองเรือของร้อยเอกเมนาร์ดจึงได้หยุดเรือเพื่อเตรียมวางแผนสำหรับการโจมตีครับผมและในรุ่งสางนั่นเองครับทุกคนเรือเอกเมนาร์ดได้ทำการส่งเรือลำเล็กนะครับล่องขึ้นหน้าไปทำเสียงดังหลอกล่อโจรสลัดครับส่วนเรือรบของเมนาร์ดเองเนี่ยก็แล่นตามไปช้าๆอย่างเงียบๆครับผมและเมื่อสามารถเข้าใกล้เรือของโจรสลัดเขาก็เปิดฉากยิงทันทีครับผมในเวลานั้นเองครับทุกคนกัปตันแบล็คเบียร์ดเนี่ยก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรนะครับเขาเลยสั่งการให้ลูกเรือเนี่ยกางใบเรือเพื่อที่จะหนีครับแต่ก็ถูกเรือสลุบของเรือเอกเมนาร์ดขวางลำเอาไว้ครับผมทำให้แบล็คเบียร์ดเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีได้ครับใครที่ไม่รู้จักเรือสลุบเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะมันจะเป็นเรือใบที่มีเสาเดียวนะครับเอาละเมื่อแบล็คเบียร์ดเนี่ยเห็นว่าตัวเองหนีไม่ได้นะครับทุกคนจึงสั่งการให้ลูกน้องเนี่ยระดมยิงปืนใหญ่ใส่เรือของเมนาร์ดครับด้วยอานุภาพของปืนใหญ่ตั้ง 40 กระบอกเนี่ยทุกคนทำให้กาบขวาเรือของร้อยเอกเมนาร์ดเนี่ยพังไปอย่างรวดเร็วเลยครับทุกคนพร้อมทั้งมีลูกเรือเนี่ยเสียชีวิตราวๆ 20 นายเลยนะครับและเรือของเมนาร์ดเองเนี่ยก็ได้ทำการตอบโต้ Queen Anne's Revenge เช่นกันครับและทำให้เรือ Queen Anne's Revenge เนี่ยสูญเสียการควบคุมและแล่นขึ้นไปเกยตื้นอยู่บริเวณสันทรายครับผมและระหว่างนั้นเองเรือเอกเมนาร์ดเนี่ยเห็นว่าเรือของตนเนี่ยใกล้จะจมแล้วนะครับจึงได้สั่งการให้ลูกน้องเนี่ยแล่นเรือพุ่งเข้าชนเรือ Queen Anne's Revenge นะครับจนทำให้เรือเนี่ยไปเกยอยู่บนเรือ Queen Anne's Revenge นะครับและกัปตันแบล็คเบียร์ดเองเนี่ยก็ไม่รอช้าครับสั่งการให้ลูกน้องเนี่ยบุกขึ้นเรือของเมนาร์ดทันทีครับผมโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าเรือเอกเมนาร์ดเนี่ยได้ทำการวางแผนเอาไว้แล้วนะครับทุกคนพอลูกเรือ Queen Anne's Revenge เนี่ยพร้อมกัปตันแบล็คเบียร์ดขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือของเมนาร์ดแล้วนะครับก็พบว่ามีทหารอยู่เพียงหยิบมือเองครับผมจึงพากันเข้าใจไปเองว่าสามารถยึดเรือลำนี้สำเร็จแล้วนะครับและไม่ทันระวังตัวนั่นเองทันใดนั้นนะครับเรือเอกเมนาร์ดก็ได้สั่งการให้ทหารที่ซ่อนตัวอยู่ออกมาระดมยิงปืนใส่กลุ่มโจรสลัดอย่างหนักครับทำให้โจรสลัดเนี่ยเสียชีวิตไปหลายรายเลยนะครับระหว่างนั้นเองเมนาร์ดกับแบล็คเบียร์ดเนี่ยต่างก็สาดกระสุนใส่กันอยู่นานครับผม จนกระทั่งแบล็คเบียร์ดเนี่ยพลาดท่าครับโดนยิงเข้าไปที่ไหล่นะครับแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ครับทุกคนเมื่อกระสุนปืนหมดแล้วเนี่ยมือของเขาก็ทิ้งปืนไปครับและหยิบดาบขึ้นมาฟาดฟันทหารจนเสียชีวิตไปหลายนายเลยนะครับแต่ด้วยอาการบาดเจ็บครับทุกคนทำให้เขาถูกทหารของเมนาร์ดเนี่ยใช้ดาบฟันเข้าที่คออย่างจังครับผมและก็ยังมีทหารที่เหลือครับเข้ามารุมทำร้ายเขานะครับทั้งใช้ดาบฟันดาบแทงแล้วก็ใช้ปืนยิงนะครับจนทำให้จอมโจรสลัดเคราดำหรือแบล็คเบียร์ดเนี่ยกลายเป็นศพนอนอยู่บนดาดฟ้าเรือครับผมเมื่อเหล่าโจรสลัดเห็นว่าลูกพี่ของตัวเองเนี่ยพลาดท่าไปแล้วนะครับจึงได้ทำการยอมแพ้ครับและยอมให้ทางการเนี่ยจับกุมตัวไว้ครับทุกคนหลังจากหยุดต่อสู้ไปนะครับเรือเอกเมนาร์ดเนี่ยได้ทำการตรวจสภาพศพของจอมโจรสลัดแบล็คเบียร์ดนะครับก็พบว่ามีแผลที่ถูกยิงเนี่ยจำนวน5จุดด้วยกันครับและก็มีรอยมีดนะครับอีกประมาณ20รอยครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับขนาดว่าถูกยิงแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่หยุดนะครับและหลังจากนั้นเองครับทุกคนเรือเอกเมนาร์ดก็ได้ทำการตัดหัวจอมโจรสลัดแบล็คเบียร์ดแล้วนำไปแขวนไว้ที่หัวเรือครับก่อนที่จะแล่นใบกลับไปที่เวอร์จิเนียนะครับทุกคนพร้อมกับลูกเรือ Queen Anne's Revenge ที่รอดจากการสู้รบนะครับและนำกลับไปรับโทษแขวนคอในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช 1719 นั่นเองครับผมนี่ก็เป็นตอนจบของกัปตันแบล็คเบียร์ดนะครับที่ก็ดูจะจบไม่สวยนะครับทุกคนสำหรับอาชีพโจรเนี่ยซึ่งถือว่าเรื่องราวเรื่องนี้ก็มีการบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับทุกคนและนี่ก็เป็นเรื่องราวของจอมโจรสลัดเคราดำหรือแบล็คเบียร์ดนะครับและเรือของเขานะครับ Queen Anne's Revenge นะทุกคนที่อับปางในครั้งนั้นนะครับก็ได้ถูกค้นพบนะครับในปี 1996 นี่เองครับทุกคนและก็กลายเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลอันล้ำค่าให้กับคนรุ่นหลังในปัจจุบันนี้นะครับทุกคนและสถานที่ที่ค้นพบแห่งนั้นนะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการเก็บกู้นะครับผมโดยมีสิ่งของหลายชิ้นเนี่ยถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ North Carolina Maritime ครับผมอยู่ใกล้ๆกับอ่าวบิลฟอร์ดในปัจจุบันนั่นเองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับมีใครคิดอยากจะออกไปตามหาสมบัติของจอมโจรสลัดเคราดำบ้างไหมครับเพราะว่าในช่วงที่เขาเป็นโจรสลัดที่โด่งดังเนี่ยทุกคนเขาได้ออกปล้นเยอะมากครับโดยได้ทรัพย์สมบัติมาครอบครองเนี่ยจำนวนมากเลยนะทุกคนแต่กลับพบว่าบนเรือ Queen Anne's Revenge เนี่ยไม่มีสมบัติต่างๆเหล่านั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาสมบัติเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้หลังจากที่เขาวางมือจากการเป็นโจรสลัดแล้วนะครับทุกคนเอาละนี่ก็เป็นเรื่องราวของจอมโจรสลัดแบล็คเบียร์ดหรือจอมโจรสลัดเคราดำกับหลอนดูดิ EP ที่ 7 นี้นะครับหากข้อมูลใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องกราบ ขออภัยทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับใครมีอะไรแนะนำหรืออยากจะให้ปรับปรุงตรงไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญกดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนจะได้ถึง 100,000 sub ไวๆนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับผมและวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย